สบายดีซอล่าเสื้อสายดาวตะแคงทุกคนเนาะ ยินดีที่เข้าสู่ซ่องเซครับชาแนลเก่าโอเคคลิปนี้เฮากะ คลิปนี้เฮากะ ได้ซื้ออาร์มมาเนาะเออเป็นอาร์มย่นย่นสุดโค้งเนาะเอออันนี้โมเมนต์อาร์มถอยหูเนาะเป็นอาร์มย่นสุดโค้งเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง สั่งใหม่ๆเนาะสดๆร้อนๆเลย นี่ เต็มระบบเนาะจัดทรงใหม่เนาะชิปเต็มระบบ นี่ทรงเซทรงเซเฟี้ยวฝั่งลาวทรงเซ เนี่ยเบิ่งอาร์ม นี่ เป็นอาร์มย่น ย่นจันย่นจำโค้งนะเอออันนี้บ่แม่นถอยหูเด้อ คอยบ่มักถอยหูเนาะมันสิแบบมันบ่ฮู้นี่แหละแล้วแต่คนแล้วแต่คนมักเนาะเออถอยหูกะอันนี้เป็นอาร์มย่นแบบนี้เนาะอย่าให้เบิ่งงาน อ่ะ let's go นี่ โคตรสวย เอ็น อาร์ ซี เนาะงานของ เอ็น อาร์ ซี เอออันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์เนาะเฮารีวิวให้กับเจ้าเองเนาะเฮาเต็มใจรีวิวเออโอเคเนาะอ่ะ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะอ่ะต่อจากคลิปที่แล้วที่เฮา เฮาเออเฮาจัดเบาะเนาะคลิปที่แล้วอันนี้เฮาก็ต่อจากคลิปนั้นเลยเนาะยังหุ้งเสื้อเก่าเนาะต่อเลยต่อคลิปนั้นเลยโอเค นี่อาร์มย่นถอยหูเนาะ ย่นจากนิ้ววะ ย่นร้อยนิ้วเออสั่งมาจากเยอรมันนีเออ อันนี้คือหยังเดี๋ยวเฮาแกะให้เบิ่งเนาะอันนี้ของลิ้นใหม่เออ ระดับป่าละระดับป่าเชนละเออป่าเชนเฟี้ยวฝั่งลาว ไม่ เป็นอะไรวะเออกันซ้ำสวิงอาร์ม นี่ กันซ้ำสวิงอาร์มว่ะ สองอันล้านบาท เออล้านบาทอันนี้สั่งมาจากสหรัฐอเมริกาเนาะพันเหรียญพันเหรียญเออม้วนละม้วนละเออเอาห้าสินะจริงจังอย่าซีเรียสเบิ่งบุคคลบันเทิงเนาะเออ เอาห้านิดนึงเนาะเออ โอเคเดี๋ยวเรา จัดเปลี่ยนอาร์มกันเลยเนาะเดี๋ยวเนี่ย ถอดอาร์มเก่าออกให้เบิ่งเนาะเออเดี๋ยวเรา ถอดอาร์มเก่ากันเลยมา โอเคเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตถอดอาร์มเก่าออกเลยเนาะเออเบิ่งไปเลย เนี่ยถอดท่อกันเนาะ อันนี้เป็นท่อลั่นสเต็ปพันเอ้ยสเต็ปหกหกสักห้าเนาะเออ ทำไมหรอหกหกสักห้า เอ้ยกูจะหันได้ยังวะตัวนี้ เพื่ออะไรวะบนหน้าหันเลย เราต้องหันตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ นี่นี่ท่อ ขายเนาะ ขายสองร้อย ขายสองร้อยขายส่งพันหนึ่งเออสกินมาเลยไปรุ่นขายสองร้อยขายส่งพันหนึ่งสกินมา เออ เดี๋ยวถอดโซ่ก่อนนะถอดโซ่ก่อน เดี๋ยวถอดตีรถก่อนลืมลืมตีรถ เออส่วนอันนี้เขาก็มีเนาะเออ การซ้ำเขาก็มีเนาะอันหนึ่งเนาะ แต่ว่าให้จัดใหม่เนาะเออ คนมีตังค์อะเนาะ ทำไมหรอคนมีเงินเหรอ เนี่ย อันนี้ก็เป็นการซ้ำอีกอันหนึ่งเนาะเออมันเก่าแล้วเขาซื้อใหม่เนาะเออ อาร์มนี่ก็ ตัวนี้แม่นอาร์มยนเนาะแต่ว่าโบยนยนโบหลายเนาะยนผู้ดีงามแต่ว่าเขาจัดใหม่เนาะเขาเอาเป็น เดี๋ยวแรกให้เบิ่ง นี่ ตัวนี้ย่นเข็มนี้เนาะชัวร์ตัวนี้ย่นจำโค้งเลยลายคนละลายเนาะอันนี้เป็นลายผ้าผ้าเนาะอันนี้เป็นลาย เออลายนะเออ ประมาณนี้ เดี๋ยว test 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 เอาตีดูก่อน อาร์มตัวนี้มันโบยนเนาะแถมเก้าอีกเฮาแล้วเปลี่ยนใหม่เนาะจัดใหม่จัดระบบใหม่ให้รถเฮาเนาะ เงินเหลือครับเออถูกหวยร้อยล้านอ่ะเออ เดี๋ยวขอหารก่อนทางขอหารก่อนขี้โม้อะไรนะโม้โม้เกินไปนะโม้เกินไป โม้เกินไปแล้ว อ่า ง่ายๆนะเปลี่ยนอาร์มบนเนี้ย ง่ายๆภายในสิบนาที เช็ดสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยเออ ตัวเก้า ขายเนาะ ขายสามร้อยค่าส่งพันหนึ่งโอเคจัดไปไปด้วยค่าส่งพันหนึ่งขายสามร้อยขายถูกๆนะ เออ ทำไมหรอ เดี๋ยวขอปลดนี่ก่อนโมโม โอเค นี่อาร์มของเราก็มาแล้ว ใส่กันเลยไม่รุ่น นี่ ใส่กันเลยวัยรุ่น พี่วัยรุ่นนี่ โอเคเลยโอเคเลย เดี๋ยวขอเซ่ ตีนกันนะ ง่ายๆเปลี่ยนตีนรถ ปิดอาร์มรถง่ายๆเลย สู้ขี้เมียง สู้เขาเมียง อันนี้ย่นจำไว้เนาะมันสิจำโค้ง เพราะว่าห้างโบได้โค้งเนาะเออ ใส่มาไม่รุ่น กันซ้ำมา นี่เนาะกันซ้ำใหม่ของเรา ใส่เลย เออมาอยู่นี่สิวะ เดี๋ยวจัดดุมย่อให้เบิ่งเนาะ รอเวลาอีกสองปีเนาะจัดดุมย่อให้เบิ่ง ปีนี้เชียร์จน
ไปญาติกลางล่างหม้อนะ เล่นหมูวิทย์ตัว ไปหม้อ
โอเคเนาะเดี๋ยวเออวันนี้เรากับสิมาประกอบเนาะเออ
ตัวนี่
ใส่แหวนเข้าไป แล้วก็หันน็อตท่านผู้ชม
ตัวเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เชด เชดโด มันหมุนว่ะ
เข้าหัวเม็ดเดียวนึงนะ หัวก็ตัวนี้ ตึกมาถึง ตึกนี้หัวโต
โอ้โหหมุนว่ะไอ้สัสหมุนว่ะ หมุนว่ะ เออว่ะ โคตรตึงว่ะ
ตึงยิงไก่ยิงไก่เนี่ย จอยาว
นี่ ประมาณนี้เลยเนาะเออ เดี๋ยวใส่ท่อก่อน ท่ออันนี้เป็นท่อ สั่งมาจาก ประเทศยุโรป ขั้วโลกเหนือเนาะสั่งมา ใบละพันเหรียญเออ เออ ก็ใส่แหวนครับ เออ แล้วนัดกูอยู่ไหนเออนัดกูอยู่นี่อ่ะ ข้าขอโทษ เด็ก จับเนาะ จับเจียเขาเนาะ จับเขานะเออ เออโอเป็นว่ะได้การได้การเด็กฮะ หมุนเด็กหมุน หมุนเอ้ยถึงแล้วหมุนเลยหมุนเลย หมุนเด็กหมุน ให้เด็กหมุนกันนะครับท่านผู้ชมเออ หมุนหมุนหมุน เร็ว พอ เออโอเคเลย โอเคเนาะช่วงกับประมาณนี้เลยเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเอาไปทดสอบกลางแดดเนาะ กลางแดดแบบเก่านะสไตล์บ้านๆของเรา อืม อืม นี่ ย่นปะล่ะ เออย่นปะล่ะ <laughs> นี่นะประมาณนี้เลยเออ โหโคตรย่น ทรงโคตรร้ายปะ นี่โหแบบเก่าเขาเลยเนาะ มุมเก่าเขาเลยนี่ นี่เนาะ เออส่วน ส่วนโซ่นี่แม่นยานเนาะเออโซ่ยานเดี๋ยวเรา ถ้าเออหลังจากที่เราถ่ายคลิปแล้วเราก็สิตัดเนาะตัดให้มันพอดีเนาะเออ นี่เนาะมันเอาเข้าจำได้แล้วนี่จำเลย นี่ ประมาณนี้เลยเนาะอาร์มนี่ โคตรดีอ่ะเดี๋ยวบางทีอ่ะมีคลิปไต่โค้งเนาะเออ ไต่โค้งเลยเนาะมีคลิปไต่โค้งอนาคตอนาคตมีแน่ นี่เนาะประมาณนี้เลยงานกันเลย นี่ทรงโคตรย่นวะ นี่เด็ดอะไรตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้ มาวะ โอ้โหสุดว่ะท่านผู้ชม มาวะมาวะ นี่มาวะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็วิ่งหลายเนาะเออคลิปนี้เขาก็มาจัดอาร์มย่นให้เบิ้งเออปิดอาร์มย่นจำโค้งเนาะเดี๋ยวอนาคตเขาสิตัดตัดโค้งเนาะอนาคตเออ สำหรับคลิปนี้ก็มีหลายเนาะ เออเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อไปเนาะเออเดี๋ยว คลิปหน้าที่เห็นอย่างก็ติดตามไว้เนาะอย่างบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะเออฮ้อนแดดเดี๋ยวขอตัวไปตัดโชว์เลยก่อนเออโอเคบ๊ายบาย